สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Kingdom Shogun อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่พ่ายแพ้ไปนะครับ ผมก็ มาอยู่ตรงนี้เลย พร้อมลุยเลยนะฮะ ของทุกอย่างพร้อมแล้ว ผมว่าจะลุยเลยด้วยนะฮะ ดูซิว่าจะสามารถเอากองกำลังไปได้ด้วยไหม ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ผมมันเพิ่งจะเช้าไง ผมก็สร้างเตรียมไว้รอสร้างไปสร้างมาแล้วก็เพลินนะฮะ สร้างจนเกือบจะไปรบด้วยซ้ำนะฮะ มันรวดเร็วมากเลยนะ แต่ไอ้ตัวแนะนำเนี่ยผมรำคาญชิบหายเลยนะฮะ โอเคผมจะลงหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูว่าข้างหน้านี่ มีข้าศึกเรามารอหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ฝนตกนะฮะ บรรยากาศเหมือนข้างนอกมากเลยตอนนี้ฝนตกอย่างนี้เลยเนาะ ตอนที่อัดอยู่เนี่ย โอเค ไปเจอกันข้างหน้านะฮะ หน้าถ้ำเนาะ มาแล้ว ต้องรีบกลับก่อนนะฮะ เดี๋ยวไมโลแตก <laughs> ไม่ได้จริงๆ โอเค วิ่งเลยเฉยเลย จะสังเกตเห็นได้ว่า โชกุนผมนี่มีชุดเกราะแล้วนะ นี่ก็เป็นชุดเกราะที่ เราต้องสร้างขึ้นมานะครับ มันเป็นถ้าภาคก่อนมันก็มี ภาคก่อนก็มีนะฮะ มีกี่ตัวเนี่ย เมื่อกี้มี2ไม่ใช่เหรอ โอเค เดินทางต่อครับ มาถึงแล้ว ทำไมมีอัศวินตัวเดียววะ ตอนแรกมี2ไม่ใช่เหรอ มันยังไงวะเนี่ย นี่โผล่มาอีกแล้ว โอ้โห โคตรรำคาญเลย ตอนไคลแม็กซ์โผล่มาทุกที อัศวินตอนแรกมี2นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะกลับไป1 แล้วก็มีกองธนูมาด้วยนะครับ ตอนนี้ กองธนูคือถ้ามันมาแล้วก็จะมาเลย ถึงไม่มีอัศวินก็ช่างก็จะมานะครับ โอเค ดูกันเลยนะครับ คือเวลาต่อสู้นี่ผมจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะว่าเสียงมันดังมากนะฮะ ทำให้เราอาจจะไม่ได้ยินเลยเลย ทั้งเสียงผมพูดแล้วก็เสียงเกมนะฮะ ผมจึงจะไม่ค่อยพูดนะ โคตรไกล ในที่สุดนะฮะรุ่นที่2ก็ชนะจนได้เนาะ โอ้โหมีคนที่ช่วยเยอะเลย เรียบร้อย หมดแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะทั้งการสร้างเรือแล้วก็ การ สร้างบ้านอัปเกรดบ้านอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยผมจะแนะนำแล้วกันนะผมไปดูก่อนนะครับว่าบ้านเรามีอะไรบ้างนะครับ ไอตัวที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวเกาะเนี่ยนะฮะเกาะของซามูไร ตัวนี้เลยเนาะ ผมสร้างไว้นะฮะตัวนี้สิ่งที่ใช้ได้เนี่ยก็คือ อัศวินเท่านั้นนะฮะอัศวินเท่านั้นเนาะ และนี่คือ บ้านม้านะฮะ บ้านสัตว์เลี้ยงของเราถ้ามีกี่ตัวมันก็จะมารวมอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ perfect สุดๆนะฮะ ผมจะสร้างอัศวินไปก่อน เพราะว่าอัศวินของเรานี่ต้องขึ้นเรือไปด้วยนะบางตัวก็ขึ้นเรือไปแล้วล่ะ มันขึ้นเรือไปแล้วนะผมก็ลืมไปผมก็ขึ้นเรือหมดแล้ว ผู้คนมากมายตัวนี้ นี่ไปดูนี่ไอ้ตัวนี้คือ ซามูไรนะที่ได้เป็นอัศวินแล้วดูเวลามันใส่เกราะนะครับ มันจะกลายเป็นตัวแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับแจ๋วแจ๋วโอ้เงินเยอะมาก ผมต้องสร้างธนูสร้างอะไรไว้ด้วย แล้วบ้านม้าเนี่ยคือใช้ผู้หญิงคนนี้โอ้โหเงินเยอะเกินผู้หญิงคนนี้เนี่ยนี่ผู้หญิงคนนี้เนาะ เราสร้างบ้านม้าสัตว์ขี่ที่เราเคยมีมาเนี่ยมันเขาก็จะมารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ เงินผมล้นนะ เราต้องไปสร้างที่ ยุ้งฉางนะแต่นี่ผมยังไม่มีไง มันล้นหลามเกินนะไม่รู้จะเอาไว้ใช้อะไรเงิน เยอะเกิน เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนแล้วกันจะได้เอาเงินที่มีทั้งหมดเนี่ยฝากไว้ด้วยนะฮะ ดูซิว่าที่นี่มีอะไรที่ผมต้องการไหม ผมต้องการที่จะเป็นหมีนะฮะหมีแล้วก็อีกคนหนึ่งใช่ไหมแต่ผมมีเพชรเท่าไหร่บาซิลิสหรือลิซ่าเนี่ยผม ว่าผมไม่ต้องการนะฮะผมไม่ต้องการ มัน ยังไงไม่รู้ผมเบื่อจังไอ้ตัวนี้ จะออกได้ไงวะไอ้ตัวแนะนำเนี่ย มีกวางมีม้าศึกแล้วก็มีม้าธรรมดา ผมจะไปเอา ผมจะได้ หมีได้หมีนะครับหมี ผมต้องมี โอ้เงินมันจะเกินผมต้องมี อะไรล่ะมีเพชรก่อนไม่รู้ว่าเพชรผมเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ผมฝากเงินก่อนนะล้น ผมหยิบเพชรไปก่อน ไม่รู้มีกี่เพชรข้างใน ไปสัก มีแค่3เพชรนะฮะ หรือมันข้ามก่อน3เพชรเหรอผมเอาหมีก่อนไหมเอาหมีแล้วก็ คนก็อยากได้นะ แต่ไม่ต้องเอาคนทุกคนนะผมว่าจะเอาคนทุกคน เจอหมีแล้ว เอ้ยหมีผมเคยช่วยหมีออกมาครั้งหนึ่งแล้วนี่หว่า อ๋อเข้าใจเข้าใจ ไอตัวม้าตัวนี้เนี่ยมันก็จะกลับไปฐานของมันเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะถ้าเราเคยซื้อแล้วเนี่ยมันก็จะกลับไปนะฮะ ถ้าเราสร้าง คอกม้าให้มัน สำหรับตัวนี้ผมก็อยากสะสมนะ แต่ผมเพชรน้อยนะฮะเพชรน้อย เอาไปใช้อะไรหมดไม่รู้นะแต่เพชรเหลือน้อยเหลือเกิน นี่ บ้านอัศวินนี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับ เวลาเราจะบุกเขาจริงๆผมว่ามันจำเป็นต้องใช้นะคนนี้เนาะ เป็นกองอัศวินที่แข็งแกร่งได้เลยนะครับ ผมจะเอาหมีเข้าคอกนะถึงบ้านแล้วเนี่ย แล้วก็จะเอา คนไป สร้างอะไรล่ะ อ๋อไม่ใช่ โอเค ผมจะเอา ตัวนี้เป็นหลักนะมันเคลื่อนที่เร็วนะฮะเคลื่อนที่เร็ว ก็จะเอาหมีอะไรมาใส่ไว้ในนี้แหละนะฮะแล้วก็จะเอาม้าตัวนั้นกลับมาด้วยนะครับเงินมันเยอะไปไหนวะเนี่ย แต่ไม่รู้ตอนนี้ เงินล้นหลาม แต่ไม่รู้ตัวนี้ผมจะมีที่สำหรับสร้างยุ้งฉางหรือเปล่าผมดูก่อนใกล้ๆแถวนี้มีไหม ฝั่งนี้มีตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นบ้านคนพอดีพอดีเลย ใช้ไม่ได้ครับไม่เอาเสียดายคน ฝั่งขวามีตรงนี้อ่ะสร้างได้นะครับ สร้างดูด้วยแล้วสร้างเอาม้าด้วยนะฮะ เลเวล2เนี่ยจะได้บ้านหน้าตาอย่างนี้แล้วเอาขึ้นหลังเนี่ยจะได้เลเวล3นะฮะ ตรงเนี้ย มันจะได้แบบปลูกพืชด้วย ได้เป็นคอกม้าด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะนี่คือตัวสีชมพูนะฮะ แล้วด้วย ไอ้คอกม้าตัวเนี้ยเราสามารถที่จะมีสัตว์กี่ ทุกชนิดมาไว้กับเราได้หมดเลยนะฮะ ถ้าคุณมีเพชรซื้อมันพอนะ ฉะนั้นคุณต้องเลือกว่าจะเอาคนหรือจะเอาสัตว์ขี่นะฮะซึ่งผมว่ามันน่าจะเพียงพอแหละนะ ถ้ายังไง ตอนเกาะที่5เนี่ยผมจะเอาสัตว์ขี่ทุกชนิดนี่ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ ไอตัวม้าแบบกากๆเนี่ย คือตัวที่ไว้สับเปลี่ยนนะครับเราต้องเก็บไว้ด้วยนะพอเราสร้างคอกม้าเสร็จเนี่ยสัตว์ขี่ที่อยู่ในป่าที่เราเคยซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็จะเดินมานะฮะ ผมจะไปดูแล้วกันว่ามันเดินมาหรือยังไอตัวสัตว์ขี่ที่ นี่ไอ้นี่ก็มันจะเดินแยกไป ด้วยที่คอกมันเต็มมันก็จะแยกไป คอกหนึ่งผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ2หรือ3ตัว2ตัวประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเราย้ายไปครั้งแรกเนี่ยมันเกาะอื่นเนี่ยมันจะอยู่ได้เยอะเท่าที่เราเคยมีแหละแต่พอเราสร้างคอกมาเนี่ยมันก็จะแยกไปเป็นคอกละ2ตัวนะฮะฉะนั้นเราเก็บได้ประมาณ ไม่จำกัด <laughs> ตอนนี้เราก็รอไม้ตัวหนึ่งใช่ไหมที่กำลังจะมานะฮะผมไปเดินดูก่อนว่ามันจะมาหรือยังถ้ามันออกมาจาก ที่มันอยู่แล้วนี่ก็แสดงว่ามันไปกับเราแล้วนะฮะไม่ต้องรอให้มันไปถึงก็ได้นะครับ นะมาแล้วนะฮะนี่ก็จะเดินไปประมาณนี้นะครับ ก็จะไปเข้าคอกของมันเอง บนเกาะนี้ผมเหลืออยู่แค่ไอลิซาร์ดตัวเดียวนะฮะที่เรายังไม่ได้มัน ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากได้นะฮะผมสร้างบาคาร์มาแล้วผมพร้อมที่เดินทางแล้วนะครับตอนนี้ งั้นก็เพื่อการไม่เสียเวลาก็จะเดินทางไปเกาะหน้ากันเลยนะครับ ไปดูซิว่ามีอะไรรอเราอยู่ สำหรับเกาะนี้ เรา ยังไม่เคยมาเลย ยูนิคอร์นนี่เป็นเกาะที่5เกาะสุดท้ายนะครับ ผมต้องพิถีพิถันเกาะนี้มากแล้วก็จะเก็บสัตว์ขี่ชนิดไว้ที่เกาะนี้ให้หมด เรือเนี่ยเราสามารถล่องไปได้เลยนะฮะเพราะว่าผมสร้างอาคารไว้ทุกเกาะแล้วนะครับ ฉะนั้นการที่ไปเก็บสัตว์ขี่แล้วเนี่ยผมจะเก็บไว้ part สุดท้ายนะฮะสำหรับ Shogun นะฮะว่าจะมีสัตว์ขี่กี่ชนิดยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะทำได้ไหมนะครับเดินทางกัน ต้องดูก่อนว่าไกลไหม ถ้าไกลต้องรีบกลับมาเอาคนนะครับ แต่มันก็จะเอาได้แค่ไหนเนาะ อู้ไกลอะ ไกลมาก เดี๋ยวพอใกล้ๆค่ำเนี่ยผมก็ไปดูว่า มันยังไงเนาะ จะสร้างเมืองก่อน ตามสเต็ปเดิมเลยนะ ผมก็จะสร้างเมืองแล้วก็ จะ ถากถางพื้นป่า เอาพื้นป่าก่อน ให้มันขยายอาณาเขตออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้มีเพชรอยู่ เดี๋ยวเราค่อยเอา เพราะว่าเราไม่มีที่เก็บ เรามาตอนนี้ก็ จะเป็นภาระซะเปล่านะฮะ ขยายอาณาเขตออกไป แล้วเมืองในวันแรกนี่ ถ้าเราตั้งใจดีๆ เราก็สามารถที่จะสร้างมาได้ถึง ระดับที่ได้กำแพงฟรีนะ เราต้องมีเงินเก็บที่ส่วนหนึ่ง แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบสร้างกำแพงนะ ในวันหนึ่งนะเราสามารถสร้างได้แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะผมเคยทำมาแล้วนะ เราจะได้กำแพงฟรี2รอบ เราต้องไม่เร่งรีบในการสร้างกำแพงนะฮะ มันเสียเงินเปล่าๆฝั่งนี้ขยายได้ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องดูแล้ว ช่วงนี้ขยายได้ยังนี่ เราขยายไปเรื่อยเลยนะครับ ได้กำแพงฟรีแล้วฮะ นี่มันต้องขยายได้3ครั้งนะฮะ วันนั้นเราก็จะได้กำแพงฟรีมา นี่คือเคล็ดลับการเล่นนิดหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้ผมได้กำแพงได้อะไรมาแล้วนะครับ ผมก็จะขยายป่านิดนึง แล้วก็ค่อยมาสู้รบปรบมือกันใหม่ เอาไข่วะเนี่ย มาขึ้นกับผมเฉยเลย <laughs> เฮ้ย บ้าบอคอแตก เอาละสำหรับ part นี้ก็เพียงพอจะเป็นแค่นี้แหละนะฮะ ค่อยมาต่อกัน part หน้าแล้วกันเนาะ สำหรับเกาะที่5เกาะสุดท้ายนะครับ สำหรับ part นี้นะฮะ ผมก็ขอขอบคุณมากนะฮะ สำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะ สำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้นะฮะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ